พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแก่หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรเป็นการส่วนพระองค์ วันนี้เวลา 10:40 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณพระตำหนักวังเทเวศทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศแก่หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรพระบิดาเนื่องในวันคล้ายวันถึงแก่อสัญกรรม หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรเป็นโอรสของพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าณขัตมงคลกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถกับหม่อมหลวงบัวกิติยากร เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2473 มีพี่น้อง 4 คนคือหม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรหม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรปัจจุบันคือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและหม่อมราชวงศ์บุษบากิติยากร หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรสมรสกับหม่อมเจ้าพันสวลียุคนมีธิดาด้วยกัน2คนคือหม่อมหลวงสมสวลีกิติยากรปัจจุบันคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศและหม่อมหลวงสราลีกิติยากร ด้านการศึกษาสำเร็จวิชากฎหมายจากสำนักอบรมกฎหมายมิดเดิลเทมเพิลประเทศอังกฤษและเนติบัณฑิตไทยจากสำนักอบรมเนติบัณฑิตยสภาแล้วเข้ารับราชการเป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาผู้พิพากษาศาลจังหวัดเชียงใหม่ผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กกลางผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์อธิบดีศาลคดีเด็กและเยาวชนกลางและรองประธานศาลฎีกา จากนั้นได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นองคมนตรีถวายงานสนองเบื้องพยุคลบาทมาจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต หม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากรถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2547 สิริอายุได้ 73 ปี
อิมา
ภิกขุนมนุ